ผมจะลองชิมให้ทุกคนดูนะ ผมก็ได้ซิมการ์ดของทางที่ดานังมาแล้วนะครับผมคือที่เนี่ยตอนนี้นะครับถ้าคุณมาตอนนี้เราจะได้ซิมการ์ดฟรีก็คือแค่เอาพาสปอร์ตเราไปแลกนะครับซึ่งซิมการ์ดนี้รายละเอียดของมันนะครับก็คือเราสามารถใช้ได้2กิกต่อวันและซิมการ์ดนี้สามารถใช้ได้1เดือนนะครับก็คือใช้ไปเลยเดือนหนึ่งอ่ะได้วันละ2กิกสบายฟรีแค่เอาพาสปอร์ตไปแลก work อ้าวใส่ไง แต่คนเยอะนิดนึงนะครับดูข้างหลังดู คนก็จะต่อคิวกันแบบนี้นะครับก็คืออาจจะต้อง รอเวลานิดนึงนะครับผมเรามาใส่ขอใส่ซิมก่อน ข้างหลังของเรานะครับทุกคนเห็นไหมครับนั่นคือสัตว์ที่กำลังใกล้สูญพันธุ์นะครับในปัจจุบันนะครับผมถ้าทุกคนดูดีๆนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรมเรียบร้อยนะครับจะดูว่ามันจะเจ๋งยังไงมันมีอะไรน่าเที่ยวดีขนาดไหนนะครับ
Thank you.
กัมเมิน นี่คือตั๋วนะครับ ตอนนี้นะครับเราพาเดินเข้ามาในตัวเมืองฮอยอันนะครับตอนนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับผมก็คือเราสามารถซื้อตั๋วได้ในราคาลด 50% จากปกตินะครับ 140,000 มันก็ลดเกิน 50% แล้วตอนนี้นะครับเหลือแค่ 60,000 ดองนะครับผมก็คือสามารถใช้ได้กี่วันก็ได้เนาะแล้วก็เดินได้ทั่วเมืองฮอยอันแล้วก็เข้าได้ 5 entry เป็นพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ของเราเราสามารถเดินเข้าไปได้ด้วยนะครับน่าสนใจเราอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสวยขนาดไหนไปดูกัน แนมหรือ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านอาหารที่ฮอยอันซึ่งผมอะลองอันแรกเลยเว้ย มันคืออะไรคืออะไรนะ หอ เอาเป็นว่าผมจะขอเรียกมันว่าแหนมเนืองแล้วกันนะฮะซึ่งมันหอมเลยผมจะลองชิมให้ทุกคนดูเว้ย กลิ่นได้เลยนะกลิ่นเหมือนหมูสะเต๊ะตอนแรกผมก็บอกว่าคือเราหิวไงเราเลยขอข้าวหน่อยได้ไหมเขาก็เลยบอกข้าวไม่มีนะมีอันนี้แทนตอนแรก
นึกว่ากระดาษ
สารภาพคิดว่ากระดาษทิชชู่แต่จริงๆแล้วมันคือแป้งผมจะกินให้ทุกคนดูครับบอกให้เอามาห่อก็ได้ ป้า
ใช่เหรอวะ มันใช่เหรอแมน
คือวิธีกินมันก็คล้ายๆแหนมเนืองบ้านเราเว้ยทุกคนผมจะลองชิมให้ทุกคนดูนะ
มันเหมือนกระดาษเลยอะ จริง
มันไม่ใช่กระดาษหรอกมันเป็นแป้งอะ
แต่คือแป้งใช่ไหม
แป้ง แบบหมูปิ้งเหมือนข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่เหมือนข้าวเหนียวหมูปิ้งแต่กินอันนี้ทุกคนมันไม่ใช่กระดาษนะมันคือแป้งมันว่า อร่อยอยู่กัน แก้หิวได้ถึงแม้ว่า มันจะเหนียวนิดนึงก็ตาม ไปครับ จากที่ผมกินไปสักประมาณระยะหนึ่งผมก็ได้ค้นพบวิธีการกินอย่างอร่อยแล้วทุกคนก็คือว่าเมื่อกี้เนี้ยที่มันดูเหนียวใช่ไหมเพราะว่าเราอ่ะกินแป้งมันหนาเกินไปเว้ยวิธีการทำนะแป้งมันต้องบางอย่างนี้ นี่ อย่าลืมนะครับว่ามันไม่ใช่กระดาษทิชชู่มันเป็นแป้งนะครับทุกคนแล้วเราก็เอาหมูเราเนี่ยใส่ไปเลย ถึงแม้ว่าคุณหมอทวีสินอาจจะไม่ชอบภาพนี้ก็ตามแล้วเราก็ใส่ผักครับ แล้วเราก็ม้วนนะทุกคนเดี๋ยวนี่อะไร บอกผมทีว่าไม่ใช่ต้นคุณนายเตือนสาย
นี่คือมุกใช่ไหมฮะ
แล้วเราก็ม้วนครับเนี่ยแป้งมันจะบางอย่างนี้เว้ย แล้วเราก็กิน แหนมเนืองแต่โคตรดีกินไปกินมาอร่อย
จริงใช่ไหม
จริงๆอร่อยแล้วก็ราคาไม่แรงอยู่ที่มา 50,000 ดองกินเงินไทยก็70 บาทแล้วจะดีอร่อยซึ่งกินไปกินมาแล้วก็แบบ ดีต้องลองมากินนะครับในเมืองฮอยอัน แต่ผมจะถ่ายร้านให้ดูว่าชื่อร้านอะไรซึ่งผมจำไม่ได้ให้ผมบอกโอเคครับไป
I came here to party, I'm not gonna lie. So call up somebody, 'cause I ain't got the time. Nah, nah. I'm feeling myself in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy, 'cause this is how we do. We'll go dancing in the club on a Saturday night. Go driving down Sunset, feeling alright, yeah, yeah. Doing anything.
ตอนนี้นะครับในมือผมก็คือร้านไม่ใช่ร้าน <laughs> ในมือผมก็คือเครื่องดื่มจากร้านมอสฮอยอันนะครับที่เขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่ห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าเกิดมาเมืองฮอยอันนะครับผมฮานอยหรือฮอยอันฮอยอันไม่ใช่เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะรสชาติเป็นไง รสชาติมันเหมือนเมี่ยงคำอ่ะทุกคนนึกออกไหมใช่ดิ คือผมได้ยินทุกคนพูดว่ามันเหมือนรสชาติเหมือนน้ำมะผึ้งมะนาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมว่ามันไม่ใช่อะมันมีความหวานมากกว่าแล้วก็มันมีกลิ่นเหมือนมะพร้าวคั่วครับใช่ นั่นแหละมีกลิ่นเหมือนมะพร้าวคั่วแล้วก็มีกลิ่นน้ำกะทินิดๆรวมๆแล้วก็รสชาติดูงงๆแต่ก็แปลกใหม่ดีไม่เคยได้ลิ้มรสชาตินี้มาก่อนแต่ก็ดีก็ต้องควรน่าจะมาลองสักครั้งนึงจะได้รู้มันเป็นยังไง ดีครับไปร้านต่อไปดีกว่า
Yeah, we do it better. We don't ever care.
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฮอยอันในเมืองนะครับผมก็คือในเมืองเนี่ยมันค่อนข้างที่ดี บรรยากาศเนี่ยดีมากๆนะทุกคนเพราะว่าฮอยอันเนี่ยเขาเป็นเมืองมรดกโลกที่ยูเนสโกได้ให้ไว้นะครับคือที่เขาได้เป็นยูเนสโกเนี่ยเพราะว่าเป็นเมืองที่ยังคงความเป็นดั้งเดิมอย่างมากเลยก็คือมีความเป็นสีเหลืองแล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่ค่อนข้างเยอะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะครับเขาก็เลยได้รับเป็นยูเนสโกคือตอนแรกอะคิดว่ามันดูร้อนนะแต่พอมาอากาศตอนสักประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นคือเย็นขึ้นอย่างที่นี่คือมันมีลมครับ เดินเล่นในฮอยอันนี่ก็ ดีเหมือนกันนะ
We on that West Coast, West Coast high. And we feeling that, feeling that, feeling it, feel that vibe. We on that.
How much?
20,000
20,000.
local price.
It's together or
Yes, tofu. That's this one, this one, and this one.
Okay.
Okay.
Tofu.
Tofu, yeah.
และนี่นะครับก็คือโตฟูที่ผมสั่งไปเมื่อกี้นะคือผมสันนิษฐานว่ามันคือเต้าหู้เว้ยแต่มันเป็นเต้าหู้ที่ใส่น้ำกะทิแล้วก็มีพวกเครื่องเคียงอย่างพวกแบบเฉาก๊วยชิมให้ดูรสชาติเป็นไงคือมันเย็นๆด้วยเนอะมันก็คงจะสดชื่นดีหรือเปล่า ไม่รสชาติเหมือนขนมไม่เหมือนอะไรวะ
เต้าหู้ปะ เต้าหวย
มันเป็นเต้าหวยที่มีกลิ่นของกะทิมีกลิ่นของมะพร้าวแล้วก็ เฮ้ยอร่อยราคาแค่ 20,000 ดองคือ60 บาทเป็นอีกอย่างที่ต้องลองเรียกว่าอะไรนะโตฟูก็คือเต้าหู้โตฟู เยี่ยมครับ ผมให้ผมชอบ ตอนนี้ก็เช้าวันที่2นะครับผมเมื่อวานนี้อย่างที่เราได้ตอนคืนเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีอะไรสวยๆเยอะมากเลยแต่ผมแนะนำนะครับว่าเกิดว่าพวกแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่หรืออะไรที่มันเป็นที่ที่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำการที่เราได้นอนที่นี่สักคืนหนึ่งแล้วตอนเช้าเราตื่นออกมาถ่ายรูปครับเราจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับฝูงชนเยอะมากนะครับผมก็จะสามารถถ่ายได้แบบว่าง่าย ๆเลยแต่ความพีคอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนน่ะมันไม่เยอะหมายถึงว่าตอนเช้าเนี่ยคนมันไม่เยอะแต่ความพีคเนี่ยคือว่านะครับฟ้าที่เนี่ยแดดที่เนี่ยนะครับ ขึ้นเร็วมากคือเมื่อเช้าเนี่ยผมตื่นมา5 ตี 5:30ใช่ไหมก็คือสว่างเหมือนกับ8 โมงเช้าบ้านเราอะทุกคน โคตรดี ดีไหมไม่รู้แต่ตอนนี้ง่วง อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมาทำให้ได้ที่ฮอยอันนะครับนั่นก็คือการมานั่ง basket boat นะครับก็คือเรือกระด้งที่มันเป็นกลมๆที่มันอยู่ในน้ำทุกคนซึ่งตรงนี้ผมก็เหมารถจากที่โรงแรมมานะครับ 300,000 ดองแล้วก็ค่านั่งคนละ 150,000 ดองนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนไปเดี๋ยวผมพาไปดู ครับผมตอนนี้นะครับผมก็กำลังมาถึงที่ท่าเรือแล้วกำลังรอเรืออยู่ที่ไม่ใช่รอลิงวอแหวนรอจุฬาออ่างของลูกนะครับแต่คือรอเรือนะครับผมซึ่งเรือเนี่ยก็จะเป็นขนาดนี้อ่ะลองดูนะครับคือจริงๆตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันจะเล็กนะแต่จริงๆมันใหญ่เหมือนกันซึ่งเรือนี้เขาใช้ในการสัญจรของคนที่นี่เลยด้วยซ้ำไปนะครับผมใช้เป็นเหมือนเรือหลักๆเลยแหละซึ่งพี่ที่ผมมาด้วยวันนี้นะครับเขาจะลงไปหมุนบนเรือครับทุกคนผมเนี่ยด้วยความเป็นเกียรติเราอายุน้อยเราไม่อยากจะเสียสละเพราะว่าผมให้พี่เขาดีกว่าเพราะผมเลือกที่จะถ่ายรูปให้พี่เขาแล้วกันนะครับเราไปดูดีกว่าว่าระหว่างทางที่ล่องเรือเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนมันจะยังไงนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันความรู้สึกของการนั่งกระเช้าเอ้ยไม่ใช่กระเช้ากระด้งกระด้งแหละว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนดูนะคอยดูไป ตอนนี้เราก็นั่งมาได้สักพักนึงแล้วทุกคน ก็คืออย่างที่ผมคิดไว้นะครับไม่มีผิดนั่นก็คือมันก็เหมือนคล้ายๆกับการนั่งเรือบ้านเรานั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่แต่มันก็มีความแปลกใหม่ดีตรงที่มันก็เป็นทรงกลมนะครับแล้วมันก็ผมก็งงนะว่าเขาพายไปได้ยังไงคือเขาพายจากข้างหน้านะครับแล้วก็จะเห็นคนมากมายคือระหว่างทางเนี่ยถ้าคนที่ชอบความ active adventure หน่อยนะครับคุณสามารถขอให้เขาหมุนได้ ในที่บนเรือนะครับก็จะต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับแล้วก็จะต้องสวม เพื่อไงเขาก็มีหมวกให้ฟรีนะครับนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะไปดูบรรยากาศดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงจริงๆเราจากล่องเรือเนี่ยใช้เวลาล่องประมาณชั่วโมงนึงเนาะแล้วก็ออกขึ้นไปแถวนี้ก็จะมีร้านอาหารซีฟู้ดเต็มหมดเลยคุณสามารถกินได้ครับโอเคไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่า นี่นะครับวันนี้ครับก็แป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวนะครับการเดินเล่นในฮอยอันของเราก็ผ่านไปไวมากทุกคนก็คือตอนนี้เกือบจะ4 โมงแล้วผมแนะนำนะครับในช่วงเย็นของในเมืองฮอยอันเนี่ยนะครับให้ขึ้นหาร้านที่มีดาดฟ้าขึ้นมานั่งเล่นนั่งชิลนั่งดูวิวนั่งถ่ายรูปนะครับผมโดยเฉพาะจริงๆอ่ะมันจะมีไฟโฟใช่ไหม ไฟโฟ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 โฟไฟโฟนะฮะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับแต่นั่นแหละร้านนั้นน่ะก็ดีแบบหนึ่งมันก็สูงขึ้นมาแบบหนึ่งแต่จริงๆแล้วมีอีกร้านหนึ่งนะครับถ้าเดินตรงมาอีกนิดนึงนะถ้าหมายถึงว่าถ้าเดินจะไม่รู้แหละถ้าเดินมาทางเจอไฟโฟก่อนก็เดินเลยออกมาแต่ถ้ายังไม่เจอไฟโฟก็ก่อนถึงไฟโฟนะครับผมก็จะมีร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน 92 Station นะครับผมสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยขึ้นมาข้างบนหน่อยรสชาติอาจจะนิดนึงก็แล้วแต่คนอาจจะถูกปากหรือไม่ถูกปากแต่วิวโคตรดีทุกคนไม่เชื่อลองมาดู คือตรงนี้คุณสามารถเห็นวิวแบบฮอยอันได้เกือบแบบ180 องศาเลยครับมันโคตรดีทุกคนมันสวยมากจริงๆ <sighs> เนี่ยสินะที่เขาเรียกว่าฮอยอัน มันเหมาะกับการมาเที่ยวสักครั้งในชีวิตมากๆเลยนะครับดูบรรยากาศนะครับว่าฮอยอันในรูปแบบของผมเนี่ยมันเป็นยังไงไป